สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพลบุรีนะคะ แยกทางพาดนะคะ ซึ่งเป็นแยกที่มีอู่ต่อรถดั้มแบบว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็ว่าได้นะคะ เยอะจริงๆ และอยู่แต่แยกนี้ด้วยนะ แยกอื่นไม่อยู่ ก็ตอนนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็มันก็จะมีหลายที่อยู่ค่ะ ในตัวเมืองบุรีรัมย์ก็มีข้างนอกก็มี แต่ถ้าแบบว่า เยอะๆเลยก็จะเป็นแยกทางพาดนะคะ หลายๆ คนที่ทำงานอยู่ด้านนี้ หมายถึงว่ามีรถดั้มแมคโครอะไรเงี้ย ก็จะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าอยากได้รถดั้มต้องมาที่แยกนี้ มันจะมีให้เลือกเยอะ มีหลายอู่ เราสามารถเดินขับรถหานะคะ ขับรถดูได้ว่าเราถูกใจคันไหนชอบคันไหน อยากได้แบบไหน อู่ไหนจะทำให้เราได้นะคะ ก็มาคุยมาสอบถามมาปรึกษาได้นะคะ บางที่ก็จบครบในอู่เดียวก็มีที่แบบว่าเครื่องเสียงแต่งเครื่องเสียงเพิ่มก็ได้ แต่งนู่นเพิ่มได้ แต่งนี่เพิ่มได้ อยากเพิ่มตรงนั้น อยากเพิ่มตรงนี้หรือว่าอยากได้แค่หัว อยากได้แค่หัวกับแชสซีนะคะ ก็มาซื้อได้เนาะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมาสั่งต่อได้อะไรเงี้ย คือบางทีแบบเราอยากได้ แต่ถ้าบางคนเขาจะรีบใช้นะคะ ก็มาซื้อไปเลยก็มีนะคะ อันนี้มันก็จะมีรถสำเร็จทำเสร็จสำเร็จแล้ววางขายอยู่หน้าอู่เต็มเลย มีทุกอู่เลย รถเต็มหน้าอู่เลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นพอลมช่างนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเป็นอู่อะไรฮะจำไม่ได้ แล้วก็อู่นี้น่าจะเป็นอู่เปิดใหม่ เพราะว่ามารอบก่อนไม่เห็นนะคะ น่าจะเปิดใหม่นะ เพราะว่าดูจากสีของเสา ดูจากป้ายที่ยังไม่ได้ติดป้ายชื่ออู่นะคะ ก็น่าจะเพิ่งเปิดใหม่ อันนี้ก็พาพี่วุฒิมาตามล่าหารถนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่า คือไม่รู้จะมีหรือเปล่าว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยค่ะ อู่นี้ทำแต่สีเขียวเลยอะเนี่ย เขียวโกเบ ทั้งคู่เลย แต่ฝั่งนี้ แต่โรโบคอปจะแบบสว่างขึ้นมานิดนึง ฟูโซจะแบบ จะจืดๆนิดนึง เส้นนี้ก็ โอ้โห ดูเยอะมากเลยอะ ทางแยกอะ ก่อนถึงแยกก็มี อันนี้ฝั่งนี้ไปสุรินทร์ก็มี แล้วก็ฝั่งไปสตึก เอ้ย ฝั่งสตึกก็มี ฝั่งไปพยัคฆ์ก็มีนะคะ มีเรียงกันหลายๆอู่ ซึ่งบางอู่เขาก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ แสดงว่าน่าจะรายได้ดีค่ะ เขาก็เลยมาเปิดอู่กันเยอะ อยู่โซนนี้หมดเลย อันนี้ก็จะแต่งเบาๆ ใส่สปอตไลท์สามแถว ไฟ LED แถวหนึ่งนะคะ โรโบคอป บังฝุ่นก็จะไม่ใหญ่มาก พอดีพอดี ว่าถ้าทำขายเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเราจะแต่งเอง เราก็สั่งร้านสั่งอู่เขาทำได้ แต่มันก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึง แต่วันนี้มาอู่พอรวมช่างปิด เพราะว่าวันนี้หลาย ๆ ที่ก็น่าจะยังปิดอยู่นะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งวันที่ 2 บางที่จะหยุดถึงประมาณวันที่ 2 ส่วนมากเขาจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้กันนะคะ วันที่ 3 แต่ส่วนพวกราชการพวกธนาคารน่าจะยังหยุดนะ น่าจะยังหยุดนะคะ หยุดถึงวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 ก็จะเริ่มทำงานนะคะ นี่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราจะไปอู่ต่อไปนะคะว่า น่าจะไม่ได้หรอกมั้งในอู่เนี้ย มีแต่เมกา มีโรโบคอปด้วยเลยนี่ คันนี้เนี่ย โรโบคอปหัวแคป แต่ก็ต้องดูเครื่องอีกนะคะว่าเครื่องอะไรคือ เพราะว่าโรโบคอปมันมี 24 210 มาดูแหละ มาดูคันนี้แหละ คันนี้ก็น่าจะมาจากญี่ปุ่นเลยนี่ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะคะ นั่นไง อู่พอรวมช่างนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย อู่พอรวมช่างรถเยอะมาก แต่วันนี้ปิดนะคะเสียดายไม่ได้เข้าไปดูเลย เพราะว่า ปิด ตรงข้างในเนี่ยข้างในรั้ว หัวลากชัสซีเต็มเลย น่าจะประมาณ10คันได้มั้ง อาจจะไม่ถึง10อาจจะประมาณ 7-8 คัน เพราะฝั่งนี้มัน1 2 3 4 5 6 7มันก็น่าจะเรียงได้ประมาณนี้ประมาณ 7-8 คัน ไม่เผลอๆก็10คัน รถข้างหน้าอีกนี่จอดเรียงกันเป็นแถวเลย โอ้ รถเยอะ อู่ใหญ่ นะคะ นี่อู่นี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามกันเลย นี่ไงโรบอคอปแต่ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ได้ลงไปดู ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูอู่อื่นอีกค่ะน่าจะได้ไปดูอู่อื่นอีกแน่นอน นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่กำนันเอ้ยไม่ใช่กำนัน ผู้ใหญ่แปะนะคะ ตามหาสมอเงิน เอ้ย สมอ รถเยอะมากเลยอู่นี้ก็รถเยอะ เนี่ย อันนี้ชุดแต่งมาจากนอกเลยนะนี่ติดรถมาเลย ไฟเตอร์นะคะ ฟูโซ <laughs> ฟูโซ ไฟเตอร์นะคะ มิซู ลายซากุระ หมวกเบิก มาหมดเลย จากญี่ปุ่นแท้ นะคะ น่าจะไม่ได้หรอก น่าจะไม่มี เพราะว่าอู่นี้มีแต่รถที่ต่อแล้วเลยอะมีแต่รถที่แบบ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอะขึ้นกระบะเสร็จหมดแล้ว ที่เป็นหัวลากชัสซีไม่มี เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะคะ ย้ายที่แล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่อู่ธีรพงศ์นะคะ ธีรพงศ์การช่างนะคะ อู่นี้ก็รถดำเยอะอีกแล้วอะเยอะมากเลย เพียบเลย เดี๋ยวไปดูนะคะว่า จะมีสิ่งที่ตามหาหรือเปล่านะคะ โรบอคอปเนี่ยมีทุกอู่เลยนะ แสดงว่าเป็นรถที่ขายดีนะคะ แล้วก็เมกา ฟูโซก็มีทุกอู่นะ <laughs> เด็กก้า มาตรฐานนี่แหละ ที่ทุกอู่ต้องมี อู่นี้ใหญ่มากเลยนะ แล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะคะ รถที่ทำเสร็จแล้วจอดอยู่ด้านนอก แล้วก็มีรถที่จอดอยู่ข้างในโกดังอีกเพียบนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่อู่วันดีนะคะ อู่วันดีเจริญยนต์สาขา 2แต่เมื่อกี้ไปสาขา 1มาแล้วแหละ แต่เจ๊ก็บอกว่ามีรถอยู่คันหนึ่งให้มาดูที่นี่นะคะแกก็พามาให้แกมีสองที่นะคะ มีตรง เลยตรงนี้ไปนิดนึงอะแต่ตรงเนี้ยจะเป็น น่าจะเอารถที่เสร็จแล้วมาจอดขายไว้ตรงนี้ ตรงข้ามร้านจูเนียร์จูเนียร์อะไหล่แต่งนะคะ สาขา 2สาขา 2อู่วันดีสาขา 2น่าจะขายดีมากเลยอะสองสาขา อันนี้เหมือนรถเฟดหมอตาลเลยอะสีเดียวกันเป๊ะเลย แต่น่าจะต่างกันตรงนั้น ตรงนั้นมันเป็นสีเหลือง สีเอฟเฟกต์สีเดียวกันเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า จะได้ไหมคะสมอ ใหญ่โตอุอะขายดีร่ำรวย เหมือนมันนี่มันมีอันนี้มาแล้วเนี่ย ข้างในก็สวยอยู่เลยเนี่ย สวย สภาพยังสวยอยู่เลยอะ่ะ ฝั่งนู้นเป็นรถเทรลเลอร์อินตานอุ้ยคันนี้ ป้ายไฟ อยากได้ป้ายไฟ <laughs> ตรงข้ามร้านจูเนียร์ตรงข้ามสินสุรินทร์ลิสซิ่งนะคะ อู่วันดีสาขา 2เผื่อใครสนใจอยากมาดูรถนะ ก็มาดูได้ รถเยอะ นี่นี่เบอร์โทร เดี๋ยวดูราคาก่อนว่าจะได้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ